สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมไทยทำง่ายกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำเมนูขนมไข่นกกระทาค่ะ แต่ว่าเป็นขนมไข่นกกระทาที่ไม่ได้ใช้มันหรือว่ามันม่วงในการทำนะคะ วันนี้เราใช้ฟักทองเป็นวัตถุดิบหลักค่ะ วัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมเนี่ยก็จะมีแป้งมัน 100 กรัมค่ะ แป้งอเนกประสงค์ 25 กรัม ฟักทอง 250 กรัมค่ะ อันนี้เรานึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำตาลทราย 50 กรัม แต่ว่าสามารถปรับเพิ่มลดได้ตามชอบ ผงฟู ครึ่งช้อนชา แล้วก็สุดท้ายเกลือ 1/4 ช้อนชาค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมต่างๆนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากนำฟักทองมาบดผสมกับน้ำตาลทรายนะคะ จะใช้มือนวดไปเลยก็ได้ หรือว่าจะใช้ส้อมก่อนก็ได้นะคะ บดให้ส่วนผสมทั้งสองอย่างนี้ละลายเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เมื่อฟักทองเละดีแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งอเนกประสงค์ เกลือ ผงฟู แล้วก็แป้งมันลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะนวดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เมื่อนวดจนเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งไปพักเอาไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วค่อยนำออกมาปั้นแล้วนำไปทอดค่ะ เมื่อครบครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็นำเขามาปั้นเป็นก้อนกลมๆ ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะคะ ปั้นให้เป็นขนาดพอดีเวลาทอดเขาก็จะพองขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ปั้นเสร็จแล้วเราก็เตรียมนำไปทอดได้เลยค่ะ ทอดด้วยไฟปานกลางค่อนไปทางไฟอ่อนนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนดีแล้วเนี่ยเราก็ใส่ตัวขนมของเราลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ใช้กระชอนหรือว่าตะหลิวเนี่ยกดๆคึงๆให้เขาเป็นวงกลมสวยงามแบบนี้ค่ะ ทอดเสร็จแล้วเราก็นำไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูขนมไข่นกกระทาฟักทองของเราในวันนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ